สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ เดือนตุลาคมค่ะ วันที่1ถึง15 ตุลาคม 2564 นะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากมายนะคะ ที่สนับสนุนกันอยู่นะคะ มีกำลังใจกายแข็งแกร่งเข้มแข็งนะคะ มีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้านะคะ เริ่มกันที่ ชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ เริ่มที่แม่ธาตุดินค่ะ รวมในคลิปเดียวเลยนะคะ คนโสด คนมีคู่ คนมีประเด็น คนมีสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ เริ่มที่ สถานการณ์เดือน ตุลาคมค่ะ ครึ่งเดือนแรก ดาวที่ย้ายก็มีดาวเดียวนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์ของชาวราศี มังกรก็คือ ปุตตะ นะคะ และกัมมะนะคะ มาตามติดดูกันค่ะ The Hermit สุภะความรุ่งเรืองอริ ก็คือการมี หน้าที่สิ่งที่ได้มานั้นก็คือวิชาความรู้นะคะ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นครูบาอาจารย์ และเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ได้เริ่ม จากที่ เชี่ยวชาญชำนาญมายาวนานก็ใช้วิชาความรู้เก่าแก่ในที่แตกฉานแล้ว รุ่งเรืองค่ะ The Hermit ดาวพุธอริเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นผู้หลุดพ้นเป็นผู้รู้นะคะ เป็นนักวิชาการเชี่ยวชาญชำนาญ อริดาวพุธไปอยู่ในเรือนพุธสุภะก็รุ่งเรืองได้รับการอุปถัมภ์ จากผู้ใหญ่ผู้น้อยรุ่งเรืองค่ะ โดดเด่นนะคะ มีความสุขรุ่งเรืองค่ะสุภะความสุขนะพุธในเรือนพุธตั้งแต่ 23 กันยามาแล้วนะคะ ต่อยอดต่อไปยาวไปอีกกับการที่ได้ลาภะลาภผล จากการแข่งขันนะคะขยัน จากการที่ เศรษฐกิจขึ้นสูงก็ฟุบแฟบก็ขยับเริ่มต้นใหม่นะคะดาวอังคารลาภะลาภลอยลาภผลประโยชน์ที่ได้จากความขยันขันแข็ง กับการติดต่อกับผู้คนที่สัญจรไปมาคนต่างที่ต่างถิ่น นะคะ ก็ได้การเงินจากบริวารมาสม่ำเสมอนะคะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนไกล และเป็นบุตรหลานบริวาร ตนเองก็ใฝ่รู้เรียนรู้ เป็นกัลยาณมิตรกับบริวารนะผู้ใหญ่ผู้น้อย มาให้การ แบ่งปันรายได้นะลาภะ ลาภผลก็อยู่ในหลักแหล่งพันธุนะ work from home จากที่เงียบเชียบ นะ ก็มีช่วงจังหวะที่ กระเตื้องดีขึ้นด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถความสุขุมรอบคอบความเป็นผู้ใหญ่จากประสบการณ์งานวิชาการเป็นนักวิชาการ เป็นผู้สอนถ่ายทอดวิชาสำเร็จนะเป็นที่ปรึกษานะคะ มีมุมสงบของตนเอง work from home ดีนะคะพระพฤหัสสหชัด สหัชชะก็ได้ติดต่อค้าขายกับญาติมิตรใกล้ๆงานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดีย work from home นะคะ งานนี้ก็ทำโดดเดี่ยวลำพันนะคะด้วยความสนุกสนานสดใสค่ะ และพระพฤหัสวินาศก็งานนี้ก็ติดต่อห่างไกลงานออนไลน์ค่ะวินาศก็คือห่างไกลการติดต่อผู้คนมาต่างที่ต่างถิ่นมาสนับสนุนมาให้ชาวมังกร ได้ แนะนำได้ถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะพระพฤหัสย้ายตั้งแต่ 28 กันยายนมาแล้วนะคะมาอยู่ทับลัคนา ก็เป็น ครูบาอาจารย์นะคะผู้อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเข้าใจ การที่ ได้ผ่านประสบการณ์ตามสภาวะเศรษฐกิจนี้เป็นบุคคลที่ ได้ มีการเริ่มต้นจากสิ่งเก่าก็ต่อยอดต่อไปกับงานเก่าๆงานเก่าแก่งานวิชาการนะคะ พฤหัสมาเจอดาวเสาร์ทับลัคนานะคะเสาร์ทับลัคนานี้ก็ตั้งแต่ วันที่ 5 ธันวาคมมาแล้วนะคะ ก็พฤหัสเสาร์มาเจอกันทับลักก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มติดต่อค้าขาย work from home ก็จะมีคู่ค้าเป็นกองเชียร์นะมีความสนุกสนาน กับชีวิตนะคะรับผิดชอบก็คือในเรื่องของ การดูแล นะเอาใจใส่ คู่ค้ามาติดต่อค้าขาย การเงินรายได้ก็มีเก็บออมผสมเล็กผสมน้อยใช้ชีวิตสมถะพอเพียงกับสิ่งที่มีนะคะ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองนะคะเป็นคนที่อยู่ในวินัยศีลธรรมจริยธรรมนะอันนี้ก็มีเกณฑ์เป็นผู้หลุดพ้นเป็นคนโสดใช้ชีวิตโสดสมถะสันโดษนะคะ คนโสดนะคะก็ มีการเงินเข้ามาก้อนโตเลยนะคะกระดุมพระ การเงินรายได้ก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะ มีทั้งชื่อเสียงนะคะปุตตะ สดใส ดาวอาทิตย์เดอะซันมรณะได้มรดกตกทอดเก่าแก่มาก็จะโดดเด่นได้การเงินนะงานออนไลน์ค่ะ อันนี้งานข้ามชาติเลยนะคะการเงินนี้ ก็ The Sun นี่ก็มาอยู่ในเรือนสุภะมีชื่อเสียงนะคะ มีความสุขค่ะมีชื่อเสียงด้วยประสบความสำเร็จค่ะ คนโสดนี่ก็ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนนะดาวอาทิตย์ทรงแสงทำในสิ่งเก่าได้รับมรณะมรดกตกทอดมานะคะจากที่เงียบเชียบอันนี้ก็สถานการณ์ก็จะดีขึ้น นะคะ ดาวอาทิตย์ตั้งแต่ 17 กันยามาแล้วนะคะต่อยอดต่อไป อีกก็รุ่งเรืองมีชื่อเสียงมีความสุขได้รับความสำเร็จการได้รับความอุปถัมภ์การเงินก้อนโตร่ำรวยมากเลยค่ะการเงินได้ก้อนโต การเงินก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะการที่ลงทุนกับสิ่งเก่าๆมรณะมรดกตกทอดมา ก็ได้ เป็นผู้นำนะคะกรรมการงานอาชีพนี่เป็นผู้นำเป็นผู้ มีความสามารถนะเป็น ผู้มีการศึกษาดีนะคะ งานนี้ ก็ได้การเงินมาด้วยความพอใจมากเลยนะคะมีชื่อเสียง จากการที่เป็นคนที่ จริงจังกับการลงทุนการที่เริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เป็นคนที่ใฝ่รู้เรียนรู้นะคนโสดนะ เป็นเพื่อนสนิท กัลยาณมิตรกับผู้คนทั่วไปนะแคล่วคล่องว่องไวในงานสุขภาพก็จะมีรายได้เข้ามานะก็ มีบุญบารมีที่สั่งสมมานะ The Emperor นี่ก็คือลาภะลาผลประโยชน์ที่ได้งานสุขภาพดีมีบุญบารมีเก่าที่สั่งสมมา เป็นผู้นำ work from home นะคะมีความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นนักปกครองที่ดีคนโสดก็ได้ไปพบ กับ คู่ครองคนรักมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะดาวอังคารลาภะไปอยู่สุภะ ก็คนโสดก็ไปพบกับ คนที่ ผูกพันกันเป็นบริวารเก่าแก่นะเขานั้นก็ มีลูกติดมาแล้วก็เขาก็ เป็นเศรษฐีนะคนโสดไปเจอชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เดวิลนี่ก็คือปุตตะคนโสดไปเจอคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นคนโดดเด่นมีชื่อเสียงคนดังโดดเด่นดังมาเจอกันนะคะเนี่ยไปเจอชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล คนโสดก็ไปเจอ คนที่มะเร็งนะปุตตะ มาสอดส่องดูนะเศรษฐีค่ะ เล็งนะเล็งไปที่ ลาภผลที่คนโสดมังกรมีนะแล้วก็ มาดู ว่า ความสำเร็จของคนโสดนะ มี การเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะเขามาเป็นชาวสงฆ์นะคนโสดนี่ไปเจอคน มีคู่แล้วนะ เป็นดาราโดดเด่นดังเป็นศิลปินนะคนดังมาเจอกันค่ะ ไปเจอ คนที่ นี่นะเศรษฐี เศรษฐีนี่ว่าพอไหม ดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในเรือนปุตตะก็เป็นคนโดดเด่นดัง เป็นพ่อเป็นแม่เป็นนักปกครอง นะว่าเขารักจริงหวังแต่งไหมไม่ใช่นะเขามีคู่แล้วเขามาส่องดู มาสอดส่องว่า ความเป็นอยู่ของชาวคนโสดโดดดัง มีชื่อเสียง มีความเป็นอยู่ยังไงบ้างเป็นเศรษฐีนะ อันนี้ก็ชาวราศีมังกรคนโสดนะ The World ทับลัคนานะเสาในเรือนเสาทับลัคตั้งแต่5 ธันวามาแล้วการเงินดีมากต่อยอดต่อไปจนถึงวันที่1 มีนาคม 66 เลยนะคะ พฤหัสก็ ย้ายลงมาทับลัคนาเนี่ยก็ไปเจอ คนไกลนี่นะคะ มาตามต่อเลยสถานะไม่ชัดเจนนะคะคนมีคู่ก็ไปเจอคน มาแอบสอดส่องมาแอบรักนะ ก็เป็นเศรษฐีนะเศรษฐีขี้เหนียวค่ะคนมีประเด็นไปพบคนที่อยู่หนทางไกล The World นะเสาในเรือนเสาทับลัคนา มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยความเข้มแข็ง จะมีเกณฑ์มีบ้านมีรถมีหลักทรัพย์ที่ดินของตนเองนะชาว ทั้งคนโสดและคนมีประเด็นนะ คนมีประเด็นนี่ก็ไปเจอคนมาทำลับๆหล่อๆนะคนมี บุตรหลานบริวารแล้วนะเป็นเศรษฐีขี้เหนียวนะเป็น เพื่อนร่วมงานกันมาก่อน นะคน มีประเด็นนี่ไปพบกับคนที่ประสบความสำเร็จในการงาน การงานสำเร็จนะสำหรับคนมีประเด็นไปเจอคนไกลนะ การงานนี้ก็ ดาวศุกร์ปุตตะนะมีชื่อเสียงมีความเป็นผู้นำมีสติปัญญาสมองดี ประสบความสำเร็จนะเก่งบวกเฮงแล้วก็ขยายผลออกไปนะชาว มังกรสำหรับการงานนะแต่สำหรับ มีประเด็นก็ไปเจอ คนต่างชาตินะทั้งคนโสดคนมีประเด็นเนี่ยเจอคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะพูดโดยรวมนะคะคนอีกถิ่นที่หนึ่ง ก็ พบแล้วนะเขาก็ เล็งนะดาวเกตตั้งแต่3กันยามาแล้วนะเล็งไปที่ลัคนา ดาวเกตก็คือปัตตนิ ก็มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล นะ ก็ สำหรับคู่ค้าการค้าของชาว มังกรก็เกี่ยวข้องกับงาน วิชาการงานเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยคุ้มครองนะมาถูกทางค่ะ นะก็มีดาวเกตเล็งไปที่ลัคนาก็ได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากคนที่มาทำลับๆล่อๆนะไม่ค่อยจริงใจนะความรัก ของคนมีประเด็นไปเจอคนที่ ขี้เหนียวนะประสบความสำเร็จในการงานนะเขาก็ มาสอดส่องดู ชาวราศีมังกรนะเกี่ยวข้องกับ การที่ มีการงานเปลี่ยนแปลงนะประสบความสำเร็จ เก่งบวกเฮงขยายผลงานออกไป งาน เกี่ยวข้องกับ ข้ามชาตินะงานนี้ งานออนไลน์ดีค่ะคำแนะนำให้กับ มังกรนะคะคนมีคู่คนมีประเด็นคนมีสถานะไม่ชัดเจน ชาวมังกรมีชื่อเสียงนะคะเก่งบวกเฮงขยายผลงานออกไปด้วยสมองสติปัญญาความสามารถนะคะ แข็งคล่องว่องไวงานสุขภาพก็ดีงานสติปัญญาถ่ายทอดวิชาการ เป็นคนอายุยืนค่ะอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงค่ะไม่มีโรคใดมา ใกล้กลายนะกล้ำกลาย คำแนะนำนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะมีธุรกิจกรรมการงานอาชีพเนี่ย พอเข้าสู่วันที่3ตุลาคมนะกรรมะ เป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองก็จะได้เริ่มต้นใหม่เป็นเจ้าของกิจการงานนี้ก็จะมีการเงินรายได้เข้ามาผสมเล็กผสมน้อยนะดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะ ก็ได้ลาผสมเล็กผสมน้อยนะกำลังแรงอาจจะแผ่วหน่อยนะแต่ก็มีเข้ามาบ่อยๆนะทุกวันแต่ละวันนี้ มีมาทุกวันเลยค่ะ ผสมเล็กผสมน้อยในสถานการณ์ที่มีโรงงาน ใหญ่โตเป็นของตนเองนี้ผู้คนมาสนับสนุนทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะงานนี้ก็สมดุลลงตัวงานรับราชการได้ฉลองความสำเร็จกับงานนี้นะคะลงตัวกับงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการชอบเป็นผู้ให้ดูแลเอาใจใส่ยิ่งสวดมนต์ภาวนาเสริมบารมีได้สำเร็จงานนี้ก็เกี่ยวข้องกับ ราชินีพระจันทร์นะมีดาวเกตอยู่ในเรือน ราชินีพระจันทร์เนี่ยตั้งแต่3กันยามาแล้วนะ ดาวกระเตด ดาวเกตเนาะกระตุ้นเล็งไปที่ลัคนาก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นคนที่ใฝ่รู้เรียนรู้ถ่ายทอดวิชาการเป็นแพทย์เป็นหมอ เป็นพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ก็ถ้าในเรื่องของออนไลน์ประสบความสำเร็จนะคะแต่ถ้าเป็นความรักก็ไปเจอความรักคนที่ ส่องนะเป็นชาวส่องคนมีประเด็นไปเจอคนส่อง นะสำหรับคน โสดก็ เช่นกันนะไปเจอคน มีคู่แล้ว มานะมาสอดส่องนะคะไปเจอว่ารักจริงหวังแต่งไม่ใช่นะอันนี้คือแรงปรารถนาอันเร่าร้อนของเพศตรงข้ามที่ยังไม่พอเขามีคู่ของเขาแล้วเขามีลูกติดมาด้วย คนโสดก็สดใส มีชื่อเสียงมีการเงินดีมีบ้านมีรถมี หลักทรัพย์ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะ คิดบวกโลกสวยร่าเริงนะคะอันนี้เป็นคนดังนะคะ ราชินีพระจันทร์คำแนะนำนะคะการงานธุรกิจรุ่งเรืองนี่ก็ดาวจันทร์คู่ค้าการดูแลเอาใจใส่งานเป็นผู้ให้ งานถ่ายทอดงาน ดูแลรับจ้างเขาเนี่ยนะก็ ดาวจันทร์ไปทับลัคนาก็ จะได้ในสิ่งที่ ดีสำหรับตนเองนะพฤหัส ทับลัคนะก็ งานออนไลน์ดีนะคะงานสื่อโซเชียลมีเดีย นะแต่พฤหัสวินาศนะคนที่ ไม่โปร่งใส นะมาเจอ ชาวมังกรก็ เป็นชาวส่องนะเขาก็มีคนรักแล้ว งานนี้ รุ่งเรืองค่ะมั่นคงโชคดีที่สุดจากการงานที่ทำมายาวนานนะคะเป็น คนที่ใช้ชีวิตสมถะการเงินรายได้นี้ มีมาก้อนโตก็เก็บออมได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะ ยินดีกับชาวราศีมังกรนะคะโสดก็ไปพบ รัก ไหม ดูเหมือน คนที่มีคู่แล้วนะ มาปรารถนา นะ ไปเจอคนที่ไม่พอนะไปเจอ เจ้าพ่อเจ้าแม่ ลูซี่ลูซิเฟอร์นะมาไม้ปองค่ะ คนมีประเด็นนะก็ไปเจอ คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเช่นเดียวกันเลยนะเก่งบวกเฮงขยายผลงานออกไปงานสุขภาพงานนี้ก็จะมีการเงินมาเก็บออม นะก็มีคนมาแอบไม้ปองมาแอบรัก คนโสดสมถะสันโดษอย่างชาวมังกรนี้มุ่งไปที่การงานร่าเริงสดใสในแต่ละวันนี้ก็ใช้ชีวิตมีสาระมีแก่นสารนะคะชอบค้นคว้าศึกษาวิชาการถ่ายทอดต่อไปค่ะโสดสันโดษนะคะก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคำแนะนำนี่ก็ สวดมนต์ถือศีลภาวนา เพิ่ม บารมีของตนเองให้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นผู้มีบุญบารมีที่เข้มแข็งนะคะ มีสติก็ทำให้แคล้วคลาดนะคะเป็นผู้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพระคุ้มครองอายุยืนนะคะสุขภาพดีค่ะพระรหัสทับลัคนาสุขภาพแข็งแรงค่ะเป็นครูบาอาจารย์ผู้อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ยินดีในสิ่งที่มีนะพอใจในสิ่งที่ได้ค่ะ มีเกณฑ์มีลาภผลในรอบ30 ปีต่อมานะเสาในเรือนเสาทับลัค รวมทั้งพระรหัสการค้าขายงานปิดทองหลังพระเป็นผู้ให้นี้พระหัสเสาทับลัค นะคะก็ต่อยอดต่อไปก็จะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้ง ยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญของชีวิตนะคะ ดีค่ะ ทั้งการงานการเงิน Communication ติดต่อต่อไปนะคะ รักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองนะคะ ให้ความเป็นมิตรนะ ให้ความเป็น มิตรกับผู้ที่มีคู่มาแล้วทั้งนั้นนะที่คนโสดกับคนมีประเด็นไปเจอนะเป็นเพื่อนกันกัลยาณมิตรเป็นบุคคลที่ โตเกินวัยนะคะมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะรับผิดชอบชีวิตกรรมการงานหน้าที่ของตนเองก็ทำให้เกิดลาภผลรุ่งเรืองมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จค่ะอินไซต์ค้นพบตนเองอย่างรู้นะรู้ในสิ่งที่ตนเองมีก็ถ่ายทอดออกไปรู้แจ้งนะคะ ก็พ้นจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะพระคุ้มครองนะอันนี้คือ นะเจ้ากรรมนายเวรนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ Self belief เชื่อมั่นในตนนะคะ มีความเชื่อในสิ่งที่ เร้นลับ นะคะก็มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะกับสิ่งที่เข้ามานะคะไม่ประสงค์ดีนะคะนี่ก็ไปคนโสดก็พบคนที่มาหมายปองแต่เขาก็ มาเพียง เป็น คนที่ยังไม่พอในสิ่งที่มีนะอันนี้ชาว มังกรพอใจแล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินรายได้ ก็ในเรื่องคู่ก็มุ่งไปที่การงานและ การเงินนะคะ กับธุรกิจ กรรมการงานอาชีพหน้าที่ของตนเองนะก็จะเกิดลาภผลตั้งแต่ 3 ตุลาคมต่อไป นะคะกับ work from home นะคะมีโรงงานเป็นของตนเอง แล้วก็จะ มีความสำเร็จกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะในเรื่องของ ความเข้มแข็งที่ได้มา